There's a party downtown, someone said that you're coming by. Let me know when you're here, meet me up for a smoke outside.
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Merchant's Lane ค่ะ มากับน้องแก้ว
ได้ไหม
<laughs> และใครเอ่ย อ้อมทักทายคุณผู้ชมหน่อย เอ้ย <laughs> ตอนนี้เราสั่ง
หรือว่าอ้อมถ่ายให้ดีวะ
เครื่องดื่มไป3แก้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเค้กอีก1 อันนะคะ
หรือไม่อยากได้เนี่ย
ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่ารีวิวเยอะมาก รีวิวเยอะอีกแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเครื่องดื่มที่นี่จะเป็นยังไงแต่เอาจริงๆก็คือบรรยากาศโอเคค่อนข้างดีเลย มาแล้วเครื่องดื่มของเราของอ้อมเป็นอะไรนะคะ
Chamomile tea ค่ะ
Chamomile tea ค่ะ เป็นแบบไอซ์เนาะ
ก็เป็นชาดอกไม้
หอมไหมนะ ไหนลองชิมดูหน่อย
คาโมไมล์อะค่ะพี่
ไม่รู้จักอะคาโมไมล์รู้จักแต่คารามาย
คันหรือเปล่า
คารามายคัน
อ๋อชิมได้ไหม
ชิมเลยค่ะ ยังไง
เราไปรีวิวลงไอจีดีไหมอะ
ยังไง
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ รสชาติมันสดชื่นไหม มันหอมปะ
มันก็หอมชาแต่ว่ามันเปรี้ยวโดด
วิธีการกินชาก็คือกินกับช้อน ตักขึ้นมา ไหนยกแก้วขึ้นมาหน่อยค่ะ
โชน
ชน
เออเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยว
น่าจะใส่มะนาวให้เปล่าพี่สั่งให้หนูผิดปะเนี่ย
คาโมไมล์ไง
มันเป็น apple and cinnamon อะ
ใช่ใช่มันเป็น
อ่ะแล้วข้างล่างมันเป็นคาโมไมล์ปะ
แต่หนูสั่งคาโมไมล์นะ
อ้าวสั่ง กูสั่งผิดอีกแล้วอ่ะ
เป็นแอปเปิลคาโมไมล์
สั่งผิดเหรอ
พี่ว่าพี่สั่งผิดแน่เลย
เอาเหรองั้นก็ถูกต้องแอปเปิลกับ
มัน
cinnamon
ถูกเนาะ
cinnamon
โอเค ไม่เคยกินถือว่าอร่อยปะล่ะชอบไหม
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่แปลว่าอะไร
ได้อยู่80%
ของแก้วคือ
คืออะไร
น้ำอะไรวะ
ลืมชื่อเมนูละ นี่มีในนี้
ลืมชื่อเมนูอะ mixed fruit หรืออะไรสักอย่างอะ
อันนี้ มันคือ
กวนรายการจบอีกแล้ว อ่ะ
superfruit lemon tea
อ่า
อ่ะใช่แต่คือเอาจริงสีอะเหมือนน้ำกระเจี๊ยบนะ
ใช่ ใช่ ข้างในมีเหมือนเป็นไอเนี่ยลิ้นจี่ปะ
ลิ้นจี่
ให้ลิ้นจี่
ลิ้นจี่กระป๋อง
ลิ้นจี่กระป๋อง
แน่นอน
ไม่อย่าอยู่ชิมไหน
ได้
รสชาติ
ชิม
ได้ก็คือรสชาติก็คือจะเปรี้ยวๆแหละวันนี้อยากได้กินของเปรี้ยวเพราะว่าร้อนแบบอยากกินเย็นๆเปรี้ยวๆถือว่าโอเค
เป็นยังไงน้ำ สดชื่นเนาะ
สดชื่นแต่ไม่คิดว่าน้ำมันจะแดงขนาดนี้
หวานไปไหม
เดว superfruit ไง
อืม
อ้าวเค้กของเราทำไมมันได้ยากได้เย็นจัง เอามาค่ะทางนี้ค่ะ เมนูนี้นะคะ เครื่องดื่มชนิดนี้เรียกว่า
เรียกว่า
Ice Caramel Latte ค่ะ
ถูกแล้วนะ
ใช่ เรียกถูกสักทีเนาะ ก็คือกินกาแฟทุกวัน ซึ่งไอเมนูเนี้ยคือ Ice Caramel Latte นะคะ มันก็คือจะบอกอย่างนี้ กาแฟโดยส่วนใหญ่ของที่นี่นะคะ
ชิมสิ
อันนี้เราไม่รู้ว่าที่ไทยเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าปกติอะถ้าเกิดสั่งเป็นพวกเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟอะค่ะ เขาจะไม่ใส่ซีรัปมาให้หรือไม่ใส่น้ำตาล ไม่มีหวานอะนอกจากเราจะขอซีรัปแยก
อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะไม่ใส่ซีรัปหรือไม่หวาน แต่ว่ามันจะได้กลิ่นคาราเมล แล้วคาราเมลบางที่อะใส่มาแล้วจะให้ความหวาน แต่อันเนี้ยก็ยังไม่หวาน ได้มาแค่กลิ่น นึกออกปะเออ ก็ หอม หอมค่ะ ให้รสชาติหอมสดชื่น แล้วก็ กาแฟอร่อย สนอราคาของแก้วนี้นะคะ
ขนมละ
อยู่ที่ 15 ริงกิตค่ะ หรือก็ประมาณ 100 บาท ส่วนแก้วนี้
13
13 ริงกิตค่ะ ก็ใกล้เคียงกันค่ะ ประมาณกับ100ก็10 บาทแถวๆนั้นอะ นี่นะคะ ถัดมาของอ้อมเป็นอันนี้
แอปเปิล cinnamon
Apple
Today I'm free.
cinnamon
Cinnamon นะคะ 10 ริงกิต
ซิน
80 บาท
cinnamon
ชินนามอะ
cinnamon
Cinnamon อุ้ย
correct นะ
ห้ามตัดตอนเนี้ยต้องใส่ เพราะว่าเป็นชั่วโมงคุณครูพี่อ้อมค่ะ คุณครูพี่อ้อมสอนภาษาอังกฤษ
ห้ามบอกว่า cinnamon จะบอกว่าแก้วนี้เท่าไหร่
เค้กยังไม่มา แก้วนี้ 80 บาทค่ะ
อ๋อ
80 บาท จริงๆ แก้วนี้ก็ไปซื้อถุงชาเพิ่มใส่ อันนี้เอากลับบ้านได้ด้วยนะคะ เอากลับบ้านได้ด้วย
ต้มน้ำร้อนใส่อีก
ใช่ต้มร้อนใส่อีก เอาแผ่นมาหน่อยค่ะ อันนี้เอากลับบ้านได้ นะคะ มันแพงตรงนี้ล่ะ อุ้ยได้มา2ซองด้วยนะ เนี่ย เอาสิ
เออ
คุ้ม
อืม
เอาใหม่นะ มันคือ assorted cake 5 4 3 2 1 แล้วเหรอ <laughs> มันคือ assorted cake ค่ะ
มันคืออะไรนะ
ไหน
เลมอนราสเบอร์รี่อ่ะ
ข้างในเหมือนข้างบนมันจะเป็นเหมือนชีสเค้กหรอ แล้วก็
ลองชิมลองชิม
น่าจะเป็นเลมอน
เลมอน
อืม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 เลมอน
เลมอนคาม
ก็คือเหมือนเป็นครีมเลมอนเหรอ ข้างในก็จะเป็น แจม
อร่อย
สตรอเบอรี่
อร่อยอร่อย
ชิมสิ
ให้ตากล้องชิมด้วย ให้ตากล้องชิมแล้วก็พูด
เดี๋ยวกล้องสั่นนะ
ไม่เป็นไรค่ะ มา
อร่อยอร่อย
พูดลงไปด้วย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ชิ้นนี้นะคะ14 ริงกิต ก็100 บาทอะประมาณนั้นนะราคาก็เท่ากับที่ไทยเนาะ
อืม
อร่อยนะ
ถือว่า not that bad นะ เพราะว่ามันให้รสชาติหวานหวานเปรี้ยวๆก็คือกินตัดกับพวกกาแฟขมๆหรือชาแบบ
เออ
ของน้องได้อะเมื่อกี้
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ปกติชอบกินเค้กปะ
เฉยๆแต่ว่าอันเนี้ยอร่อย
อ่ะ
อันเนี้ยอร่อย
เต็ม 10 ให้8
ให้ 8
อ้าวให้ 8
หักไป 2มาแล้วอะ
เพราะว่า หักของอะไรเอ่ย
decorate
ทำไมอ่ะ
ตกแต่งไม่สวย ชอบฟุ้งฟิ้งกว่านี้
อ๋อ มินิมอล
ไม่ชอบไม่ใช่สไตล์มินิมอล
เป็นสไตล์อะไรคะ animal
แต่เห็นมินิมอล <laughs> คือจะบอกว่าร้าน Merchant Lane นะคะ ไม่ได้มีแค่ชากาแฟหรือเค้กนะคะ เขาไม่ได้เป็นร้านที่ขายเฉพาะพวกแบบ dessert หรือว่าของหวาน เป็นร้านขายอาหารด้วยที่เป็น main course พวก breakfast อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเราอะไม่ได้มารีวิว เพราะว่าเราอะเพิ่งไปทาน beef noodle กันมา เรายังอิ่มเรากินไม่ไหว ถ้าเดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้าจะมารีวิวพวกเมนูอาหารด้วยนะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็คือลาไปก่อน บ๊ายบาย
You always pick me up and let me down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in to what we want. And I always pick you up and let you down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in to what we want, to what we want.